ธุรกิจที่สามารถอยู่รอดด้วยตัวเองเป็นเวลานาน และพัฒนายิ่งขึ้นจนกลายเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนั้นๆ ได้ ธุรกิจนั้นควรเรียนรู้ถึงประโยชน์พลังของ Supply Chain อย่างเช่นบริษัทเมืองทองอุตสาหกรรมอลูมิเนียม ผู้นำด้านอลูมิเนียมของประเทศไทย ที่สามารถปรับปรุงและพัฒนาธุรกิจตัวเอง จนสามารถสร้างผลกำไรได้มากขึ้นกว่า 10 ล้านต่อปีเลยทีเดียว เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Efficiency Tips สนับสนุนโดย LEAN Supply Chain by TMB หลักสูตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจทั้ง Supply Chain
ตอนลดปัญหาแก้งานเสียหายทำงานเสร็จได้ตามเวลา ช่วยเล่าประวัติและความเป็นมาคร่าวๆของบริษัทเมืองทองอุตสาหกรรมอลูมิเนียมให้ฟังหน่อยครับ
บริษัทเมืองทองอุตสาหกรรมอลูมิเนียมนะครับเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมอลูมิเนียมเมืองทองของเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งของตึกอาคารสูงที่สุดในประเทศในช่วงยุคเริ่มต้น เช่น สนามบินนานาชาติ สถานีขนส่ง รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ตลอดระยะเวลาร่วม 40 ปี
พบปัญหาอะไรบ้างครับในกระบวนการทำงานของบริษัทเรา
จาก vision ของบริษัทนะครับเราต้องการเป็น one stop service ทำให้เรามีกระบวนการผลิตมากมาย การทำให้ตรงกำหนดตาม scheduling เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เราหยิบยกมาหนึ่งโครงการคือการพ่นสีขาว มาตรฐานของเรานะครับเราต้องผลิตอาการพ่นสีขาวให้ได้ภายใน 4 วัน บางครั้งเราเกิดปัญหาที่ต้นทางทำให้ปลายทางไม่สามารถผลิตให้ได้ส่งมอบตามกำหนด สิ่งที่เราต้องทำคือเราให้พนักงานทำงานล่วงเวลา แต่แน่นอนครับมันก็จะเป็น cost ที่เพิ่มมากขึ้นกลับมา
สาเหตุของปัญหาเหล่านี้มาจากอะไรบ้างครับ
สาเหตุเนี่ยแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกเองเนี่ยเป็นส่วนของตัวของพนักงานเอง ส่วนของตัวพนักงานเองเนี่ยเขาไม่ปฏิบัติตาม standard กระบวนการพ่นสีเองเนี่ยสีหนาเกินไป สีบางเกินไป อีกส่วนหนึ่งเป็นกระบวนการผลิตในเรื่องของกระบวนการ chromate ซึ่งเรากำหนดไว้คือถ้า chromate เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยชิ้นงานเองเนี่ยต้องทิ้งไว้ 16 ชั่วโมง ซึ่งอันนี้เองเนี่ยมีบางส่วนเองเลย 16 ชั่วโมงทำให้เราต้องไป reprocess ใหม่อีกหนึ่งรอบ อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนของอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็มีก้างปลาคานโหลด ซึ่งอันนี้เองเนี่ยมีบางส่วนเราไม่ได้ทำความสะอาดเองตามเวลาที่เรากำหนด อีกส่วนหนึ่งเป็นกระบวนการที่ควบคุมพารามิเตอร์ในกระบวนการพ่นสีนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ให้สู่คานโหลดเองเนี่ยไม่เป็นไปตามมาตรฐานของเราที่เรากำหนดเอาไว้
พอได้เข้าอบรมในโครงการ LEAN Supply Chain by TMB ได้นำความรู้มาแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง แล้วเกิดประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนครับ
กลุ่มแรกที่จะเป็นในส่วนของว่าพนักงานไม่ได้ปฏิบัติตามที่เรากำหนดเอาไว้ กลุ่มนี้เราได้มีการติดตั้งเครื่องเป่าฝุ่นนะคะ แบบอัตโนมัติเพื่อลดสาเหตุในเรื่องของพนักงานไม่เป่าฝุ่นตามขั้นตอน อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการติดตั้งเครื่องตรวจเช็คกาวไฟแบบอัตโนมัติขึ้นมานะคะ ในส่วนของการจัดเก็บชิ้นงานนานเกิน 16 ชั่วโมง เราก็ได้มีการจัดทำตัวแท็กนะคะ เพื่อแสดงลำดับสถานะงานเข้าสู่กระบวนการพ่นสีนะคะ อีกอันหนึงก็คือในเรื่องของ การทำความสะอาดหรือว่า defect ต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วเราต้องกลับไป reprocess ใหม่ ณ ปัจจุบันนี้เราได้มีการกำหนดช่วงเวลาสัปดาห์ละ1ครั้งในเรื่องของการทำความสะอาด นอกจากนี้เองก็ยังมีในส่วนของพวกอุปกรณ์ที่เป็นก้างปลาใช้แขวนชิ้นงานเองอะค่ะ แต่ก่อนนี้ปนกันและส่งผลให้เกิด defect เกิดขึ้นชิ้นงานตกหล่น เราก็เลยได้มีการแยกนะคะ ตัวก้างปลาเองตามขนาดไซส์ของ section หรืองานที่เรามีนะคะ เพื่อให้เพิ่มมากขึ้นหลากหลายมากขึ้น ก็ลดปัญหาตรงนี้ได้ สามารถลดเวลาให้เราได้อย่างมากขึ้นค่ะ
ผลลัพธ์หลังจากปรับปรุงแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
ผลลัพธ์ที่เราได้จากการปรับปรุงแล้วนะคะ ในส่วนนี้เองงานของเรามีคุณภาพตรงตามมาตรฐานที่เรากำหนดเอาไว้ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดการทำงานล่วงเวลานะคะ ลดค่า OT ลง เปอร์เซ็นต์การส่งมอบตรงตามเวลาของเราเพิ่มขึ้นเป็น 19% คิดเป็นจำนวนเงินที่ได้กลับคืนมาให้กับบริษัทเป็น 16 ล้านบาทต่อปีค่ะ
เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ กับการเพิ่มประสิทธิภาพใน Supply Chain ว่ามีส่วนช่วยให้ธุรกิจเรามากเพียงใด ไม่เพียงแต่ธุรกิจของเรา แต่ยังช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมให้ขับเคลื่อนก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีกลุ่มบุคคลอื่น ๆ ที่ได้รับผลจากการปรับปรุงประสิทธิภาพในครั้งนี้ด้วย ลองไปฟังความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ
ตั้งแต่เปลี่ยนระบบใหม่เนี่ยนะครับทำงานได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ ชิ้นงานก็เสียน้อยลงกว่าเดิมครับ งานออกไปไม่เสียก็ทำให้ดีใจแล้วก็มีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้นครับ
ช่วยฝากถึงคนที่สนใจเข้าร่วมโครงการสักหน่อยครับ
หลังจากเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ มันจะทำให้เราทราบถึงการตั้งสมมติฐาน การแก้ปัญหา การหาคำตอบ จากมุมมองของผู้เข้าร่วมการอบรมอย่างระบบ Lean Management นะครับทำให้เรามีวิธีคิด